You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาต่อกันนะครับพีคสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอเคครับ ก็ของพีก็มีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ก็มีได้คุยกับผู้บริหารของทาง Kerry นะครับ โดยรวมๆเราก็ยังมีมุมมองเป็นลบนะครับต่อหุ้น Kerry นะครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้ เนื่องจากผลประกอบการระยะสั้นเนี่ยก็คงยังขาดทุนแน่นอน แล้วก็การแข่งขันยังคงแรง ก็ขอสรุป Key Takeaway จากการประชุมนี้นะครับ โดยเอาเป็นด้านที่ดีก่อนละกัน ก็คือ1เนี่ยปัจจุบันเนี่ยบริษัทยังไม่เห็นผลกระทบต่อปริมาณขนส่งนะครับหลังจากที่มีการเกิดสถานการณ์ของสงครามรัสเซียยูเครน2นะครับผู้บริหารเนี่ยกล่าวว่าตัว cost management ของบริษัทเนี่ยก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและทำให้ต้นทุนเนี่ยในการขนส่งโดยเฉลี่ยต่อชิ้นเนี่ยลดลง และข้อ3นะครับคือราคาขนส่งพัสดุเนี่ยก็ยังคงมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับราคาตัวรายได้ของ Kerry เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่ลดลงอยู่แต่ว่าจะลดลงช้ากว่าเดิมนะครับ ส่วนในด้านที่ไม่ดีนะครับก็คือในช่วง2เดือนครึ่งที่ผ่านมาในไตรมาส1เนี่ยก็คือปริมาณขนส่งพัสดุเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับก็เพราะว่าไตรมาส1เนี่ยเป็น low season 2นะครับตัวต้นทุนเนี่ยตัวด้านน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดผมก็มีการคุยกับผู้บริหารถ้าเกิดดีเซลเนี่ยมันขึ้นมาจริงๆก็กระทบบริษัทเต็มๆเลย ซึ่งตัว cost ของดีเซลเนี่ยมีสักประมาณ 10% ของตัว cost of goods sold ทั้งหมด แล้วก็สุดท้ายนะครับการแข่งขันในตลาดเนี่ยยังคงรุนแรงอยู่ ก็เราเนี่ยมีมุมมองเป็นลบนะครับปัญหาที่รุมเร้าของ Kerry นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวต้นทุนน้ำมันตัวแรงงานการแข่งขันตลาดแล้วก็ การเปิดเมืองเนี่ยที่ทำให้demand ของตัวการช้อปปิ้งเนี่ย shift กลับมาเป็นออฟไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงเราก็ยังคงยังไม่ buy idea ตัว cost management ของบริษัทที่ดีขึ้นอย่างที่ผู้บริหารกล่าวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตัวต้นทุนมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนัก ครับผมก็ประเด็นนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่าเขาจะบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า
อืม
ก็สรุปนะครับเรายังคงแนะนำขายนะครับหุ้น Kerry เนี่ยที่ราคาเป้าหมาย 17.81 บาทนะครับโดยตัว Derating Catalyst เนี่ยก็จะเป็นภาพขาดทุนในระยะสั้นนะครับที่จะขาดทุนอย่างหนักเลย แล้วก็การลดประมาณการของทางตลาดก็คือ earning forecast ราคาเป้าหมายแล้วก็คำแนะนำของโบรกอื่นๆที่น่าจะกด Kerry เหมือนกัน ก็ทำให้ภาพรวมตรงนี้ยังเป็นลบนะครับแล้วก็ยังเร็วไปที่จะเข้าไปซื้อหุ้น
ครับ
Kerry ครับผม
พีคพี่ถามนิดนึงตัว Kerry เนี่ยเรามีการประมาณการกันไว้ไหมครับว่ามันจะพลิกเป็นกำไรไตรมาสไหน หรือว่าปีนี้ทั้งปีไม่เห็นเลย
ที่ ครับ ปีนี้ไม่เห็นผมว่ายังขาดทุนอยู่ เพราะว่าต้นทุน ก็คือต้องหวังว่าถ้าเกิดเขาบริหารต้นทุนได้ดีขึ้นจริงๆแต่ผมก็ใส่ว่าเขาลดต้นทุนไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ยังไม่ขาดก็ยังไม่กำไร ก็น่าจะเห็นกำไรก็คงเป็นปีหน้าแบบว่าเป็นเหมือนเป็นตัว break even ตอนประมาณไตรมาส3ไตรมาส4ปีหน้าแต่ก็ทั้งปีผมก็ยังเชื่อว่าปีหน้าก็ยังอาจจะขาดทุนอยู่
อืม
ครับผม
ครับ คือผมว่า key สำหรับเรื่องนี้เลยนะคืออาจจะไม่ได้เป็นตัว Kerry เขาเองอะเพราะว่าเวลาเป็นตัว Kerry เขาเองเนี่ยเขาเก่งขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะ save cost ได้ในระดับหนึ่ง นะเพราะว่าต้นทุนพลังงานเขาจะ save ไปมากกว่านั้นก็มากไม่ได้ต้นทุนคนอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับ operation แล้วก็ run เป็นสัดส่วน percentage ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจอันนี้มันก็ คือมันก็จะอยู่ของมันแบบนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันต้องไปดูคู่แข่งหลัก นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีกันเยอะมากเลยโดยเฉพาะเจ้าอย่าง Flash เนี่ยนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะว่า Flash เองเขาก็ขาดทุนแหละนะครับคือตอนนี้เล่นเกมกันบนแบบขาดทุนทั้งคู่นะครับคือต้องดูว่า Flash เองเนี่ยเขาไม่ได้ listed เนี่ย นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขามีการใส่ระดมทุนไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ซีรีส์ A B C อะไรก็ว่าไปแล้วเราก็จะเห็นผู้ถือหุ้นใหญ่ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า listed company หลักๆบ้านเรา 2-3 บริษัทก็ใส่เงินลงไปกับเขาระดับเป็นพันล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มทุนอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้หมายถึงตัวระดมทุนในฝั่งของตัว Flash นะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกทีในช่วงของกลางปีนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าไอ้บริษัท listed ใหญ่ๆที่เคยลงเงินกับเขาไปเป็นพันล้านพันล้านพันล้านเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีการคาดหวังว่าวันหนึ่งจะ IPO จะมีการ unlock เนี่ย ภาพตรงนั้นมันยังสวยหรูเหมือนเดิมหรือเปล่าและบริษัทพวกนี้ยังจะลงเงินเหมือนเดิมหรือเปล่านะถ้าลง นะครับการแข่งขันมันก็จะ maintain ระหว่าง2เจ้านี้ต่อไป ถ้าไม่ลงปุ๊บนะครับเราก็อาจจะเห็น Flash ที่อาจจะชะลอตัวลงไปแล้วก็อาจจะเป็นการพลิกแล้วก็ twist ให้ Kerry เขาอาจจะกลับมา perform อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะอันนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันจะออกแบบไหนเราไม่รู้นะแต่ว่าถ้าออกมาในเชิงที่ว่า successful ว่า fundraising ได้เนี่ยการแข่งขันมันก็จะยิงกันต่อไปนะครับมันก็จะสู้รบฟันแทงกันต่อไปนะแต่ว่าถ้าเพิ่มทุนไม่ได้ปุ๊บเจ้าหนึ่งก็อาจจะฮวบลงไป Kerry ก็อาจจะกลับมา perform ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครเล่นหุ้นใน Kerry หรือว่าใครติดหุ้นอยู่นะครับคุณลองดูจังหวะตรงนี้ดีๆว่า ไม่ต้องผมว่าสนใจในบริษัทตัวเองระดับหนึ่งแต่ว่าในบริษัทตัวเองมันทำอะไรมากไม่ได้นะคุณไปสนใจดูก่อนว่า Kerry เขาจะสามารถระดมทุนได้มากน้อยแค่ไหนเพื่อเอามาพิจารณาตัวเองนะครับผมมองภาพรวมเป็นแบบนี้มากกว่านะครับประมาณนี้นะครับอ่ะสุดท้ายนี้พีคมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับไม่มีแล้วครับประมาณนี้ครับ
โอเคได้ครับงั้นวันนี้ขอบคุณทางพีคมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคอ่ะเรามากันในฝั่งของตัวปัจจัยบวกบ้างซึ่งวันนี้เรามีการอัปเกรด Sector Finance เดี๋ยวเชิญน็อตกับไอซ์เข้ามาพร้อมๆกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
โอเคครับอ่ะงั้นเชิญไอซ์เปิดก่อนเลยครับ
ครับได้ครับก็วันนี้สำหรับ Sector Finance นะครับเรามีออกเป็น report นะครับก็ของ sector ใหญ่เลยนะครับโดยรวมก็เรา อัปเกรด ตัว Sector Weight ขึ้นมานะครับเป็น positive นะครับจากเดิม neutral นะครับก็คือมีมุมมองบวกนั่นแหละนะครับ หลักๆเนี่ยที่เราอัปเกรดขึ้นมาคือ1ตัว valuation ที่ดูน่าสนใจขึ้น นะครับโดยเทียบกับทั้ง Set Index เองแล้วก็เทียบกับ ตัวกลุ่มแบงค์นะครับที่เป็น sector เทียบเคียงสวิตช์กันไปสวิตช์กันมานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือตัว loan ความต้องการสินเชื่อนะครับที่เรามองว่ายังแข็งแกร่ง นะครับกับส่วนสุดท้ายก็คือความสามารถในการป้องกันเงินเฟ้อของ sector นี้นะครับ ประเด็นแรกก่อนนะครับเรื่อง demand สินเชื่อ นะครับเรา observe ดูนะครับยังพบว่า ความต้องการสินเชื่อในปี 2022 เนี่ยสำหรับกลุ่ม Finance เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนำทะเบียนนะครับที่น่าจะเห็น loan growth สัก 20% up นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าซื้อรถบรรทุก นะครับที่แต่ละเจ้าก็มอง growth กัน 10-20% นะครับแล้วก็ including ถ้าซิงเกอร์เนี่ยก็ 50% เลยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น segment ตัวเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับน่าแปลกใจนะปีนี้ทุกที่ตั้งเป้าโตกันหมดนะครับทั้งที่เรา cover อยู่และที่เราไม่ได้ cover นะครับ ภาพใหญ่ก็คือ GDP growth ปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับแม้ว่าณตอนนี้อาจจะมีdownside เรื่องรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันนิดหน่อยแต่ว่าเน็ตๆแล้วดูแล้วก็น่าจะยังดีกว่าปีที่แล้วอยู่ที่โต 1.9% นะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่อง buffer นะครับสำหรับการรับตัว inflation ที่กำลังมานะครับก็มาแล้วแหละ2เดือนนะครับ inflation ค่อนข้างสูงค่าครองชีพ เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็มีความกังวลว่าจะมีตังมาจ่ายคืนหนี้หรือเปล่านะครับใน sector นี้นะครับก็ใน segment เนี่ยผมว่ามี2 segment นะครับที่ น่าจะยังพอประคองตัวไปได้ นะครับและไม่เห็นผลกระทบอย่างมากมายนักนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มจำนำทะเบียนแหละเพราะว่ากลุ่มนี้เขากระจุกตัวนะครับลูกค้าเนี่ยจะอยู่กลุ่มเกษตร เยอะ นะครับอยู่ภาคเกษตรเยอะกว่า 50% นะครับดังนั้นรายได้ Farm Income นะครับรายได้ภาคเกษตรช่วงนี้ดีนะครับ ทั้งผลผลิตแล้วก็ราคา นะครับน่าจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับก็คือค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นแหละแต่รายได้เขาก็ดีขึ้นตามนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยที่ดูเหมือนอาจจะมีผลกระทบโดยตรงอย่างรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวน็อตอาจจะมีเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ อาจจะไม่ได้มีผลกระทบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าราคาค่าขนส่งเนี่ยมันเป็นลักษณะแปรผันตามราคาน้ำมันอยู่แล้วนะครับก็ ผู้ว่าจ้างก็รับไปนะครับเขาเป็นคนขนส่งนะครับก็ให้บริการอย่างเดียวนะครับน่าจะไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับในขณะที่เป็นรายใหญ่อย่าง SK ธานีพวกนี้น่าจะโอเคนะครับ กลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่าเนี่ยจะเป็นกลุ่ม credit card กับ Personal Loan นะครับเพราะว่าถ้าเราจินตนาการในฐานลูกค้าเขาคือกลุ่มมนุษย์เงินเดือนนะครับ ส่วนใหญ่รายได้ก็เท่าเดิมนะครับแต่ต้นทุนเนี่ยแพงขึ้นนะครับขับรถไปทำงานก็จ่ายตังค์แพงขึ้น นะครับล่าสุดค่าไฟก็เพิ่งขึ้นด้วย นะครับค่าอาหารก็แพงขึ้นดังนั้นกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่ spending มี room เหลือน้อยลงนะครับ ประเด็นที่3นะครับคือ กลุ่มนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยกับปี 2020 เนี่ยสิ่งที่เจอหนักๆเลยนะฮะก็คือ การปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นปรับเพดานดอกเบี้ยลงนะครับคุมค่าธรรมเนียมไม่ให้เก็บเยอะ นะครับ ผมมองว่าปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย มาตรการพวกนี้มันจะน้อยลงแล้ว นะครับเพราะว่า สิ่งที่เขาทำเมื่อ2ปีก่อนเนี่ย ก็คือเพื่อช่วยเหลือลูกค้าโควิดนะครับที่แบบอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าปีนี้โควิดก็ดูทุกคนก็ดูชินกันมากขึ้นนะครับ อันที่2ก็คือว่าเราฟังแนวโน้มจาก regulator เนี่ยดูแล้วเขาโฟกัสไปที่การโปรโมทการแข่งขันมากกว่านะครับ ไม่ได้โปรโมทเรื่องแบบว่าจะต้องมา cap ตัวรายได้พวกนี้แหละ regulator ก็เริ่มเห็นแล้วแหละว่าการโปรโมทการแข่งขันเนี่ยคือหน้าที่หลักที่เขาต้องทำนะครับดังนั้นประเด็นนี้น่าจะบางลงนะครับดังนั้นในเรียงลำดับ4 segment ที่เรา cover อยู่นะครับชอบสุดเป็นจำนำทะเบียนนะครับชอบรองลงมาเป็นเช่าซื้อรถบรรทุกนะครับ อันที่ชอบน้อยหน่อยจะเป็นบัตรเครดิตนะครับแล้วก็กลุ่ม AMC กลุ่มบริหารหนี้เสียนะครับ ดังนั้น sector ของเราตอนนี้ top pick มี2ตัวนะครับก็จะเป็นเงินติดล้อตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็เอเชียเสริมกิจหรือ SK อีกตัวหนึ่งนะครับ งั้นก็เดี๋ยวส่งผ่านให้น็อตเล่า detail ฝั่งตัวรถบรรทุกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับก็สำหรับกลุ่มรถบรรทุกแบบขอสั้นๆนะครับเราคิดว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะยังเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับเราเห็นยอดขายรถบรรทุกกับยอดโอนรถที่ขนส่งเนี่ยในระดับที่ค่อนข้างดีในปีที่แล้ว so far ผ่านมา 2-3 เดือนในปีนี้เองเนี่ยข้อมูลที่ออกมาในช่วง 1-2 เดือนแรกเนี่ยก็เรายังเห็นเติบโตได้ดีอยู่นะครับรถบรรทุกเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่โตล้อไปกับ GDP ในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าปีนี้เรายังมีการคาดการณ์ว่า GDP ยังเป็นบวกได้อยู่เนี่ยปีนี้เองก็น่าจะยังโตต่อได้ในเชิงของ Loan Growth นะครับ ในตัวของการเติบโตเนี่ยก็จะมาจากทุกอุตสาหกรรมหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างเกษตรหรือว่าขนส่งที่ก็น่าจะดีขึ้นตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ ปีนี้เองเราคงเห็น Operator ที่ทำรถบรรทุกเนี่ยจะ enhance ตัว NIM ของตัวเองนะครับด้วยการ พยายามจะเพิ่ม yield ด้วยการ add product ใหม่ๆเข้ามาในพอร์ตไม่ว่าจะเป็นจำนำทะเบียนรถบรรทุกรถ used หรือ passenger car อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับที่ yield สูงกว่าตัวรถบรรทุกที่ทำอยู่ในขณะที่ขา cost of fund เนี่ยยังคุมกันได้ค่อนข้างดีนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นก็จริงแหละแต่จะกระทบกำไรเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องที่มี concern กันมาตลอดอย่างราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เท่าที่ไล่เช็คกับโอเปอเรเตอร์แต่ละคนก็ดูบริหารจัดการกันได้ค่อนข้างดีนะครับโดยการ pass through cost ไปให้ผู้ว่าจ้างได้ตามที่ระบุในสัญญานะครับที่ต้องดูเนี่ยอาจจะเป็นในแง่ของสภาพคล่องของลูกหนี้รายบุคคลมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยในภาพรวมของกลุ่มรถบรรทุกเองก็ยังดูเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับ ก็สรุปแบบขอสั้นๆประมาณนี้ครับ
โอเคได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้า Q&A กันครับไอซ์เอาประเด็นแรกก่อนนะครับที่ไอซ์บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ กลุ่ม Finance เนี่ยถูกกดดันมานะครับจากเรื่องของตัว bond yield ที่มีการปรับตัวขึ้นเนี่ยไอซ์ลงรายละเอียดนิดนึงครับว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ย bond yield ที่มันมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันกระทบกลุ่ม Finance แบบมากน้อยแค่ไหนครับ
โอเคก็ จริงผลกระทบเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพราะว่ากลุ่ม Finance เองเนี่ยต้นทุนของเขาเนี่ยก็คือการกู้ยืม นะครับจากแบงค์นะครับแล้วก็จาก ตลาดตราสารหนี้ นะครับแต่ต้องบอกว่า so far ณปัจจุบันนะครับ ยังไม่เห็น นะฮะล่าสุดเนี่ยที่ MTC ก็ออก debenture ไปนะครับออกหุ้นกู้ไปเนี่ยเดือน พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนกุมภานะครับ ต้นทุนยังถูกลงนะสำหรับตัวที่ไกลหน่อยนะครับอย่าง3ปี4ปีเนี่ย ถูกลงนั้น70 50 5-7 basis point นะครับ แม้ว่าช่วงนั้นเนี่ย bond yield ก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอจะตีความได้ว่าหุ้นกู้เกรดที่อยู่เกรดดีหน่อยนะครับ แล้วก็มี FC ค่อนข้างเยอะนะครับมีนักลงทุนสนใจเยอะเนี่ย ยังพอจะ command ราคาได้ดีนะครับอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยที่ผมถามมาแล้วเขาพอเป็นตัวเทียบเคียงได้ก็คือ สินเชื่อฝั่งแบงก์นะครับที่ให้กู้เนี่ยแบงก์เองก็ไม่ค่อยมีที่ไปนะเพราะแบงก์ตอนนี้ก็ชะลอฝั่ง SME ลง นะครับฝั่ง Retail นะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้านก็ได้ตามภาวะนะครับแล้วฝั่ง Corporate ที่ยังมีเครดิตที่ดีเนี่ยเขาก็ต้องสู้ กับฝั่งที่เป็นบอนด์ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็มีช่องทางให้ manage ได้อยู่นะครับผมเชื่อว่าครึ่งปีแรกปีนี้นะครับต้นทุน cost of fund เนี่ย ยังไม่ได้เห็นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับเผลอๆจะเท่าเดิมหรือลดลงด้วยซ้ำไปนะครับแต่แน่นอนถ้า bond yield ยืนระดับนี้นะครับพี่บอมยังไงนะครึ่งปีหลังนี้นะครับจนถึงปีหน้าก็น่าจะค่อยๆเห็น cost of fund ตรงนี้ปรับเพิ่มขึ้นแต่
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหามากเพราะว่า cost of fund เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยถ้าดู NIM หรือว่าส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยครับเขาได้ดอกเบี้ยประมาณ 20% ใช่ไหมครับ
อืม
ต้นทุนก็ประมาณ 3% กว่า
อืม
3.5% เพิ่มเป็น 3.7% Margin ก็เปลี่ยนไปไม่เยอะ นะครับจาก
อืม
20 ลบ 3.5 20 ลบ 3.7 นะครับดังนั้นเนี่ยผลกระทบต่อกำไรเนี่ยของฝั่ง Cost of Fund เนี่ยของกลุ่มเนี่ย มีไม่เยอะมีน้อยมากนะครับมันกระทบในเชิงจิตวิทยามากกว่าว่าต้นทุนมันขึ้นแล้ว นะครับคนก็เลย underperform ตัวกลุ่ม Finance มาซึ่งผมว่ามันก็ price in ไปพอสมควรแล้ว
ครับ แล้วจริงๆ <coughs> ผมเสริมน้องคุณนิดนึงแล้วกันเพราะว่าตัวผมเองปัจจุบันตอนนี้ก็มี การจัดดูแล เรียกได้ว่าเหมือนดูตัวหุ้นกู้นะเพราะนักลงทุนปัจจุบันตอนนี้ก็เริ่มมีการสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าอย่างปีนี้พอเราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยผ่านไป1ใน4แล้วเนี่ย เหมือนมันเล่นยากหลายคนก็เลยมีการปรับพอร์ต asset allocation เนี่ยไปใส่ในหุ้นกู้ซึ่งปัจจุบันตอนนี้หุ้นกู้ก็ออกมาในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจะบอกนักลงทุนว่าดีมาหุ้นกู้ในระยะหลังๆเนี่ยดีมากนะ ดีมากนะ อันนี้ผมแชร์กับคุณฟังหนึ่งผมไม่ได้ตลกนะ ปัจจุบันตอนนี้ <coughs> มันมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งเนี่ยของหุ้นกู้เนี่ย อันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ชื่อว่า Me Bond M E M O N D Bond ใครสนใจ ใครที่เป็น asset allocation หรือใครที่ช่วงนี้มาซื้อหุ้นกู้เยอะๆอ่ะคุณไปโหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันของตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่าหรือของใครนะ แต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ถ้าคุณดูยอดดาวน์โหลดหลังๆนะคุณจะเห็นได้เลยว่าคนช่วงนี้สวิชมาอยู่ในหุ้นกู้เยอะนะครับ ME Me MOND Bond จบรายการไปโหลดดูนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่มันใครที่ซื้อหุ้นกู้เยอะๆ แล้วคุณอยาก manage port ของตัวคุณเองไปซื้อแอปนี้นะครับอันนี้เรื่องแรกก่อน ผมโปรโมทให้เขาแบบฟรีๆนะ <laughs> กลับมาเรื่องเดิมของเราก่อน ผมกำลังจะบอกว่า demand ของหุ้นกู้ปัจจุบันตอนนี้มันก็มีอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะบอกว่าเรตติ้งของบริษัทที่ต้องยกระดับขึ้นมาเยอะๆ supply หายเอ้ย demand หายแล้วต้อง compensate กับ ดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นแบบจน over จนเกินไปผมว่าปัจจุบันตอนนี้มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นเพราะ demand หุ้นกู้มีและขณะเดียวกันมันจะมี rate ที่มันชนกับแบงก์อยู่นะครับเพราะแบงก์เองที่เมื่อกี้ไอเขาบอกไปนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากลุ่ม finance ความกังวลของเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้น bond yield ขาขึ้นกระทบน้อยมากสำหรับเรื่องนี้ นะครับ demand farm income เราพูดไปแล้วนะครับไอซ์ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับเอาเป็น 2 มุม มุมหนึ่งคือ finance เทียบกับแบงก์นะครับปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับและปีนี้นะครับเราประเมินว่าถ้าให้เลือก4 sector ที่ไอซ์บอกเอาแต่ละตัว 1 ตัวของ1 sector พอครับ
โอเคก็ สิ่งกลุ่ม Finance เนี่ย ถ้าดูผมมีทำกราฟไว้ใน paper นะครับนักลงทุนลองไปดาวน์โหลดดูได้ ปีที่แล้วเนี่ย ครึ่งปีแรกเนี่ย Finance นี่ออกตัวดีนะนำมาเลย นำแบงก์มาเลยครึ่งปีแรกปีที่แล้วนะครับ นำมาทิ้งห่างประมาณสัก 5-7% เลยในเชิงผลตอบแทนนะครับ แต่พอเข้าครึ่งปีหลังเท่านั้นแหละ นะฮะ Finance นี่แพ้ทันทีแบงก์นี่ม้าตีนปลายนะครับ ก็ขึ้นมากลายเป็นว่าปีที่แล้วเนี่ย net แล้ว Finance แพ้แบงก์นะครับทำผลตอบแทนได้ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับแบงก์ที่20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแบงก์นี่ช่วงครึ่งปีหลัง perform มากนะครับ ตัดภาพมาปีนี้นะครับผ่านมาประมาณ2เดือนครึ่ง นะครับก็ Finance ยังแพ้แบงก์อยู่ นะครับ Finance เนี่ยเท่าเดิมแฟลตๆนะครับแบงก์เนี่ยบวกมาสัก 4-5% นะครับก็ผมคิดว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันก็ หนึ่งคือแบงก์เองก็ค่อยๆ re-rate กลับขึ้นมาแหละจากเมื่อก่อนอยู่ติดต่ำ-2 SD นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ประมาณสัก-1.5 SD แล้วในเชิง price to book นะครับส่วน Finance เนี่ยเมื่อก่อนก็เทรดอยู่สักบวก 1.5 SD นะฮะตอนนี้ลงมาเหลือมันสัก 0.5 0.75 นะครับมันเราเห็น flow switching กันตรงนี้นะครับ key หลักเนี่ยที่ผมว่าก็คือเรื่อง bond yield นั่นแหละ นะครับที่เป็นตัวนำตรงนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอเรามาดูภาพณวันนี้นะครับ ตัวที่มีdownside มากๆ แล้วเป็นภาพใหญ่เนี่ยมันคือ GDP นะครับต้องบอกว่าแบงก์เองเนี่ยเขา มี exposure หรือมีผลกระทบจากภาพใหญ่เนี่ยเยอะกว่า non bank อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เราไปย้อนดูได้ปี 20 เนี่ยที่ภาพใหญ่มันแย่มากๆเนี่ยแบงก์ก็ไม่ perform เลยนะครับในขณะที่ non bank เนี่ยจะมีความสามารถในการทนทานได้เยอะกว่าหน่อยนะครับเพราะว่าภาพเขามัน scope down ลงมานะครับที่ domestic จริงๆนะครับแล้วก็ที่บาง segment จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าภาพณวันนี้นะครับ ภาพ macro ภาพใหญ่ที่มันค่อยๆ weak ลงเนี่ยมันจะไปกดตัวแบงก์มากกว่านะครับงั้นมีโอกาสที่ finance เนี่ย จะเริ่มกลับมาตีตื้นนะครับ perform ได้ดีกว่าแบงก์นะครับในช่วงนี้ในไตรมาส2ไตรมาสนะครับที่ผมมองไว้นะครับ ในแต่ละ segment นะครับเบอร์1ที่เราชอบสุดเนี่ยคือจำนำทะเบียนนะครับก็ตัวอย่างผมเลือกตัวเดียวนะผมเลือกเงินติดล้อนะครับเพราะว่าแนวโน้มทิศทางกำไรเนี่ยผมคิดว่าแข็งแกร่งสุดนะครับแล้วก็การตั้งสำรองเขาก็ safe มากๆนะครับตั้ง coverage ratio ไว้ตั้ง 350% นะครับเพื่อนๆในกลุ่มที่ตั้งกัน 100% บวกลบบางรายไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับอันที่2เนี่ยคือกลุ่มรถบรรทุกนะครับที่น็อตดูอยู่ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับเราเลือก ASK นะครับจริงๆบางท่านอาจจะชอบธานีนะที่เป็นตัว laggard valuation ถูกอันนี้ก็ได้เหมือนกันเราก็เชียร์ซื้ออยู่เหมือนกันนะครับแต่เราเลือก ASK เพราะว่าเป็น winner นะเขากำลัง gain market share อยู่ นะครับแล้วก็การปรับตัวไปหา สินเชื่อที่มีผลตอบแทนสูงแล้วก็ทำได้เร็ว นะครับทำได้เร็วกว่านะครับนะเราเลือกตัวที่เป็นผู้นำอยู่นะครับ อันที่3เนี่ยเราชอบน้อยลงหน่อยคือกลุ่ม บัตรเครดิต personal loan แต่ว่าตัวที่ยังเลือกได้อยู่เนี่ยผมคิดว่า AEON นะครับเพราะว่า AEON เองยังเป็นตัวที่ valuation PE 10 เท่าฮะ แล้วก็ price to book ไม่ถึง 3 เท่าด้วยซ้ำบน ROE ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นผมว่ามันยังมี mismatch ตัว pricing กับตัว valuation อยู่นะครับกับ earning นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าประกาศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น earning ที่เริ่มเห็น การปรับตัวที่ดีขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมี re-rating catalyst มาเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับ ส่วน segment สุดท้ายนะครับ AMC นี่ so far ตอนนี้ค่อนข้างเต็มๆนะฮะตัวupside จากราคา target price แล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่ายังอยู่ฝั่งเจ้าที่ทำสินเชื่อมีหลักประกันเยอะเนี่ยอันนี้ยังโอเค นะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วในภาวะแบบนี้นะครับ ตัวสินเชื่อมีหลักประกันเนี่ยมูลค่ามันยังพอ preserve ไว้ได้หรือว่ามั่นคงไว้ได้นะครับไม่ได้โดนผลกระทบแล้วก็พอมาชดเชยเงินเฟ้อได้นะครับก็อาจจะมองเป็นแบมนะครับที่ผมคิดว่ายังพอเก็บสะสมได้อยู่นะครับ
โอเค <coughs> ได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางไอซ์และน็อตมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ